ถือเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกันตนที่ทางสำนักงานประกันสังคม เสนอวงเงินเพิ่มในกรณีทันตกรรมเป็นจำนวน เก้าร้อย บาทต่อปี จากเดิม หกร้อย บาทต่อปี โดยเริ่มดำเนินการใช้ตั้งแต่ สิบสอง สิงหานี้ เพื่อเป็นของขวัญวันแม่แห่งชาติ ทางสำนักงานประกันสังคมได้เปิดสมัครสถานพยาบาลหรือคลินิก เพื่อเข้าร่วมโครงการบริหารด้านทันตกรรม โดยผู้ประกันตนไม่ต้องสำรองค่าใช้จ่ายระหว่างการใช้บริการ ซึ่งจะนำร่องสถานพยาบาลคลินิกใน สามสิบ จังหวัด หลังจากนั้นจะขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
ทันตกรรมของประกันสังคมนะครับแยกออกมาจากบริการทางการแพทย์นะครับซึ่งประกันสังคมก็ให้โอกาสกับผู้ประกันตน ที่ประสงค์จะขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของประกันสังคมโดยปัจจุบันนี้ก็ใช้วิธีการเหมาจ่ายเช่นผู้ประกันตนไปถอนฟันอุดฟันเราจะให้ปีหนึ่งหกร้อยบาท นะไม่ว่าผู้ประกันตนเนี่ยจะจ่ายเงินเท่าไหร่ถ้าไม่ถึงหกร้อยพูดง่ายเบิกได้หมดและสามารถไปโรงพยาบาลหรือคลินิกนะที่ไหนก็ได้ตามความสะดวกของผู้ประกันตน